นั่นหมาจะพาข้าทำไมกันอ่ะ นั่นพี่จระเข้ตัวนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นดาวโจนส์เช้านะครับ ของวันที่ สิบ นะ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หกสิบเก้า นะครับ ดาวโจนส์เช้านะครับ จะออกตีสี่นะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงนะครับ วันนี้หนาวนะ หนาวมากๆเลย แต่บ้านอาจารย์ก็ สิบสอง องศา สิบสอง องศานะ ครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ติดตามตลอดมานะนะครับ ครับ ขอบพระคุณมากๆครับ ขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะ มั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชค ทวีสุขนะครับ หกกับเจ็ดนะครับได้จนเช้านะ หกกับเจ็ด หกกับเจ็ด อ๋อ เมื่อกี้ว่าจะดูอะไร จะดูอะไรนะเมื่อกี้ ลืม หลงหลงลืมลืม <laughs> หลงหลงลืมลืมแล้วว่าจะดูอะไร เอาวางไว้ใหม่ก่อน แล้วมันค่อยคิดออก วางไว้ใหม่ก่อน หกกับเจ็ดนะครับ หนึ่งหกสองหกสามหกเจ็ดหกนะครับ สองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะครับ อืม ตามนี้เลย ตามนี้เลย เอาว่าจะดูอะไรเมื่อกี้นี่ลืมเลย นึกไม่ออก โอเคนะครับ ขอบพระคุณมากๆ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดี เฮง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 ครับ สวัสดีครับ
แต่ว่าเจ้ารู้ได้ยังไงว่าจระเข้เนี่ยมันไม่ใช่ศัตรูของพวกเราแต่ว่า